ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของไรเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ นิยายเรื่อง ย้อนเวลาไปเป็นพ่อแม่มือใหม่ในยุค 80 เขียนโดยไม่ชอบติดไฟแดง ตอนที่ 4 ต้องดูแลเด็ก หลังจากที่ไปถังสงบสติอารมณ์ลง เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับสามีจอมขี้เกียจของร่างเดิม เนื่องจากโดยปกติแล้วเขาเป็นคนที่เอาแต่นอนทั้งวัน จะมีทักษะในการต่อสู้อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ได้อย่างไร ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะมีวิญญาณจากที่อื่นมาแทนที่ด้วยเช่นกัน เธอจึงถามออกไปว่าเขาทะลุมิติมาเหมือนกันใช่ไหม แล้วก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ อีกฝ่ายก็เหมือนกันกับเธอ ไปทางหัวเราะ รู้สึกว่าเรื่องราวมันน่าตื่นเต้นขึ้นทุกที เธอพูดกับอีกฝ่ายด้วยท่าทีผ่อนคลายเรามาคุยกันหน่อยไหม ลู่หยางจ้องมองผู้หญิงตรงหน้าที่เปลี่ยนท่าทีอย่างรวดเร็ว เมื่อสักครู่เธอยังอยากจะฆ่าเขา แต่ตอนนี้กลับยิ้มให้อย่างสบายๆ ผู้หญิงคนนี้ช่างแปลกประหลาดจริงๆ แล้วเด็กสองคนนี้ล่ะ ลู่หยางก้มมองเด็กชายตัวเล็กๆที่สะอึกสะอื้นอยู่ในอ้อมแขนของพวกเขา สองพี่น้องซบอยู่ที่อกของพ่อกับแม่ มีน้ำมูกไหลออกมาจากรูจมูกของพวกเขา และมันกำลังจะไหลเข้าไปในปาก ไปถังเห็นแล้วก็รีบตะโกนเร็วๆเอากระดาษมาเช็ดน้ำมูกของพวกเขาก่อน ดูเหมือนว่าจะใช้หมดไปเมื่อ 2-3 วันก่อน และพวกเราก็ไม่มีเงินซื้อมันลู่หยางนึกถึงความทรงจำของร่างเดิม ไปถังนึกขึ้นได้ว่าช่วงนี้เธอกำลังให้ความสนใจกับสวีเจ้า จึงพยายามยั่วยวนเขา วันนี้เจ้าของร่างตั้งใจว่าจะแอบไปพบเขาที่บ้าน โดยจะใช้ข้ออ้างว่าจะไปยืมกระดาษชำระ หญิงสาวนึกแล้วก็ถอนหายใจออกมา ชีวิตของพวกเขาในเวลานี้ช่างยากจนนัก แม้แต่เงินจะซื้อกระดาษชำระยังไม่มี เอาล่ะ ใช้เสื้อกล้ามของคุณเช็ดน้ำมูกให้พวกเขาแล้วกัน เธอยื่นมือออกมาเพื่อคว้าเสื้อกล้ามขาดบนตัวของลู่หยาง ชายหนุ่มรีบหลบ และมองเธอด้วยความไม่พอใจเล็กน้อยทำไมคุณไม่ใช้เสื้อผ้าของคุณล่ะ เสื้อผ้าของฉันมันใหม่กว่าของคุณถ้าเอาไปเช็ดน้ำมูกมันก็น่าเสียดายแย่สิไปถังไล่ตามชายหนุ่มไปอย่างไม่ลดละ ลู่หยางรีบกอดเด็กแล้วเดินถอยหลังหนี นี่คุณเป็นพ่อนะคะ ทำไมคุณถึงเสียสละเสื้อกล้ามเน่าๆของตัวเอง เพื่อเช็ดน้ำมูกให้ลูกชายของเราไม่ได้ละคะไปถังเลิกคิ้วถามอย่างไร้เดียงสา ลู่หยางได้ฟังแล้วก็รู้สึกจักกะจี้หูคุณต้องการที่จะต่อยกันอีกครั้งใช่ไหม ช่างเถอะฉันเหนื่อยแล้วไปถังยิ้มออกมา หลังจากที่ทั้งสองต่อสู้กันไปเมื่อสักครู่ ทั้งคู่ต่างก็รู้ทักษะของกันและกัน หากจะสู้กันไปก็เหนื่อยเปล่า เพราะไม่มีใครเอาชนะอีกฝ่ายได้ พ่อกับแม่ไม่ต้องทะเลาะกัน เสี่ยวเป่าเช็ดน้ำมูกเองได้เสียงเล็กๆของเสี่ยวเป่าพูดแทรกขึ้นมา เด็กน้อยเช็ดจมูกด้วยฝ่ามือของตน และใบหน้าของเขาก็สกปรกมากขึ้นไปอีก แก้มของเขาเต็มไปด้วยน้ำมูก ต้าเป่ายกมือขึ้นเพื่อปิดตาด้วยความอับอายที่น้องชายของตนทำเช่นนั้น แต่ลู่หยางคิดว่าเขากำลังจะเช็ดจมูกของตนตามผู้เป็นน้องชาย ดังนั้นชายหนุ่มจึงคว้ามือเขาเอาไว้อย่าใช้มือเช็ดไปเรื่อย มันสกปรก ไปถังเมื่อเห็นใบหน้าของเสี่ยวเป่าที่สกปรกยิ่งกว่าเดิม เธอก็เกือบจะปล่อยเขาลงจากอ้อมแขน เด็กคนนี้ เสี่ยวเป่าห้ามขยับ ต่อไปห้ามเช็ดน้ำมูกอย่างนี้อีก มันสกปรก เข้าใจไหมไปถังสอนเสี่ยวเป่าอย่างจริงจัง ลู่หยางจ้องมองดูใบหน้าของเด็กทั้งสองที่สกปรกมอมแมมพาพวกเขาไปล้างหน้าก่อนเถอะโชคดีที่ในห้องน้ำหลังบ้านมีผ้าเช็ดตัวอยู่ ดังนั้นลู่หยางจึงปล่อยต้าเป่าลงให้ยืนบนพื้น จากนั้นให้เด็กทั้งสองยืนเรียงแถว โดยที่เขาเป็นคนตักน้ำในถังออกมาให้เด็กน้อยทั้งสองล้างหน้า พ่อกับแม่ของเด็กทั้งสองคนนี้ใช้ไม่ได้เอาเสียเลย พวกเขาไม่คิดที่จะล้างหน้าให้ลูกๆของตัวเองด้วยซ้ำ ใบหน้าของต้าเป่า และเสี่ยวเป่าจึงเป็นสีเทา และผิวของพวกเขาก็ดูหมองคล้ำ แต่หลังจากล้างหน้าแล้ว ผิวขาวๆของเด็กน้อยก็เผยออกมา นอกจากว่าพวกเขาดูผอมเกินไปต้าเป่า และเสี่ยวเป่าก็ดูน่ารักเหมือนตุ๊กตาฝาแฝด โตขึ้นพวกเขาจะต้องหล่อเหลาอย่างแน่นอน โดยปกติท่าทางของไปถังอาจจะดูคล้ายกับผู้ชาย แต่เธอก็มีมุมที่อ่อนโยน และชอบเด็กน้อยที่น่ารักมากๆ ดังนั้นเมื่อเห็นว่าลูกฝาแฝดทั้งสองเป็นเด็กน้อยน่ารัก เธอจึงบีบใบหน้าของเสี่ยวเป่าด้วยความหมั่นเคี้ยวหนูน่ารักมากเลย ถ้าโตขึ้นจะทำให้สาวๆหวั่นไหวได้ขนาดไหนกันนะ ตั้งแต่ที่เสี่ยวเป่าจำความได้ นี่เป็นครั้งแรกที่แม่ชมเขา เด็กน้อยจึงมีความสุขมาก จากนั้นก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้งนี่เป็นครั้งแรกที่แม่ชมเสี่ยวเป่า แม่เริ่มชอบเสี่ยวเป่าแล้ว หรือยัง เสี่ยวเป่ากับพี่ชายสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี แม่จะไม่เกลียดเสี่ยวเป่าแล้วใช่ไหม ไปถังไม่คาดคิดว่าเพียงแค่ตนเองชมเสี่ยวเป่าจะทำให้เขาร้องไห้ หญิงสาวรู้สึกเสียใจแทนเด็กน้อยฝาแฝดยิ่งนัก ทำไมเจ้าของร่างเดิมกับสามีถึงไม่ชอบเด็กน่ารักแบบนี้กันนะ สายตาที่ไปถังจ้องมองลู่หยางเต็มไปด้วยความไม่สบอารมณ์ เธอนึกอยากจะดึงวิญญาณของร่างเดิม และสามีออกมาทุบตีอีกแล้ว แต่หญิงสาวพยายามสงบสติแล้วหันไปพูดกับเสี่ยวเป่าด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แม่ชอบเสี่ยวเป่ากับต้าเป่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องร้องไห้อีกแล้วนะไปถังพูดพร้อมกับลูบหัวลูกชายฝาแฝดทั้งสอง เสี่ยวเป่ายิ้มอย่างมีความสุข มือสั้นๆทั้งสองข้างเข้าไปโอบรอบคอแม่อย่างแผ่วเบา ต้าเป่าเองก็ทำตามเขาด้วยรอยยิ้ม แต่ในใจของเด็กน้อยไม่เชื่อในสิ่งที่แม่เขาพูดเลยสักนิด ตอนที่ 5 ทำความรู้จักกันใหม่ ต้าเป่าคิดว่าพ่อกับแม่ต้องวางแผนบางอย่างเกี่ยวกับเขาและน้องชายอย่างแน่นอน ต่อไปเขาจะต้องปกป้องน้องชายและระมัดระวังตัวยิ่งขึ้น ลู่หยางเข้าใจสายตาของหญิงสาวที่จ้องมองมา เขาเองก็อยากจะต่อยหน้าเจ้าของร่างเดิมเหมือนกัน ผู้ชายคนนี้ช่างเป็นคนที่ไร้ความรับผิดชอบและใจดำเป็นที่สุด ถ้าเป็นเขาเมื่อได้แต่งงานมีลูกและภรรยาแล้ว ต่อให้จะต้องขายไตหรือเลือดเขาก็จะไม่ยอมให้ครอบครัวของตนเองต้องลำบากอย่างแน่นอน ยิ่งชายหนุ่มคิดเรื่องนี้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกเสียใจกับชีวิตของเด็กน้อยตัวเล็กๆทั้งสองที่ไร้เดียงสา ลู่หยางลูบหัวของเด็กชายฝาแฝดทั้งสองและให้คำสัญญาไม่ต้องร้องไห้อีกแล้วนะต่อไปพ่อจะดูแลพวกลูกอย่างดีแน่นอนในเวลานี้เขาตัดสินใจแล้วว่าจะดูแลเด็กทั้งสองคนนี้ ไปถังฟังคำพูดของชายหนุ่มแล้วก็คิดว่าวิญญาณที่เข้ามาแทนที่คนนี้เป็นคนจิตใจดีมากทีเดียว ลูกหิวไหมไปทางลูบหลังของเสี่ยวเป่าและพบว่าร่างกายของเขามีแต่กระดูกและผอมมาก ดูเหมือนสิ่งแรกที่เธอควรทำในฐานะแม่คือต้องป้อนอาหารให้กับลูกทั้งสองเสียก่อน เสี่ยวเป่าลูบท้องแบนของตนแล้ว และพยักหน้าเสี่ยวเป่าหิวแล้ว เขาและพี่ชายกินแตงกวาที่แม่เฒ่าในหมู่บ้านให้มาเป็นอาหารกลางวัน พ่อแม่มักจะไม่หาอาหารให้พวกเขากิน เพื่อจะได้มีชีวิตพี่ชายจึงต้องไปขออาหารจากคนในหมู่บ้าน เด็กๆหิวแล้วไปทางไม่เคยทำอาหาร เธอเป็นพวกทำลายล้างในห้องครัว ดังนั้นเมื่อเธอได้ยินเด็กๆบอกว่าหิว หญิงสาวก็มองไปที่ลู่หยางส่งสัญญาณให้เขาที่เป็นพ่อรีบไปทำอาหารมา ลู่หยางไม่ได้โต้เถียง เพราะเขาทำอาหารเก่ง ดังนั้นชายหนุ่มจึงรีบลุกขึ้นเดินไปในห้องเพื่อหาอาหารที่เจ้าของร่างเดิมซ่อนเอาไว้ เขาเดินไปรอบๆ และพบหมั่นโถข้าวโพดเพียงสองก้อนเท่านั้น ไปถังตกตะลึงมีเพียงเท่านี้ หรือเธอรู้ว่าประเทศจีนในยุคนี้มีความขาดแคลนอาหารอยู่บ้าง แต่ก็ไม่คิดว่าจะขาดแคลนอาหารมากขนาดนี้ ไม่ใช่ว่ามาตรการต่างๆเริ่มผ่อนคลายแล้วหรอก หรือชาวบ้านเริ่มใช้เงินในการซื้ออาหารได้โดยไม่ต้องใช้ตั๋ว และไม่ต้องกังวลว่าจะถูกจับ ลี่จู และชาวบ้านคนอื่นๆก็ดูไม่ได้อดอยากมากขนาดนั้น แต่เมื่อลองคิดดูดีๆ เพราะพวกเขาต่างขยันทำงานจึงได้รับส่วนแบ่งอาหารมาก แต่ครอบครัวนี้ทั้งสามีภรรยาต่างก็ขี้เกียจทำงาน และเงินทองก็ไม่มี จึงเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะอดยาก ลู่หยางจ้องมองหมั่นโถสองก้อนในมือ แล้วถอนหายใจออกมามีเท่านี้แหละ เสี่ยวเป่าเข้าใจสิ่งที่พ่อแม่ของเขาพูด และรู้ว่าที่บ้านมีเพียงหมั่นโถข้าวโพดเพียงแค่สองชิ้น เด็กน้อยก้มหน้าลงลูบท้องที่กำลังหิวของตน เขาคิดว่าครั้งนี้คงไม่ได้กินแน่ ลู่หยางเห็นท่าทีของเสี่ยวเป่า เขาก็รู้สึกเสียใจ เด็กตัวเล็กๆเท่านี้ต้องมากังวลเรื่องอาหารการกิน มันช่างน่าเศร้าเหลือเกินเด็กโง่ พ่อกับแม่จะไม่ปล่อยให้พวกลูกต้องหิวแน่นอน รอหน่อยนะพ่อจะรีบไปอุ่นมาให้ ชายหนุ่มจัดการก่อไฟต้มน้ำเพื่อนึ่งมันโถ ให้กับลูกชายทั้งสอง หลังจากอุ่นมันโถจนร้อน เขานำมันใส่จาน แล้วเอาไปวางไว้ที่โต๊ะหน้าบ้านให้ลูกชายทั้งสองกิน เด็กทั้งสองกัดหมั่นโถเข้าปากแล้วกลืนมันลงไปอย่างรวดเร็วด้วยความหิวโหย ไปถังเทน้ำต้มสุกให้พวกเขาดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวจะติดคอเอา เสี่ยวเป่ากินหมั่นโถไปครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็ยื่นอีกครึ่งไปให้แม่ของตนแม่อยากกินไหม ไปถังยิ้มให้กับเด็กน้อยแม่ไม่กิน เสี่ยวเป่ากินเธอต้าเป่าเมื่อเห็นน้องชายทำเช่นนั้น แม่เขาจะไม่เต็มใจแต่ก็ยังถามพ่อออกไปพ่อ อยากกินไหม ขอร้องล่ะ พ่อต้องพูดว่าไม่กินนะ ต้าเป่าภาวนาอยู่ในใจ เพราะพ่อของเขาเป็นคนน่ากลัวมาก เด็กน้อยเคยเห็นพ่อยัดหมั่นโถชิ้นใหญ่เข้าปากได้เพียงคำเดียว ลู่หยางไม่รู้ว่าลูกชายคนโตของครอบครัวคิดกับเขาเช่นไร แต่ตอนนี้ชายหนุ่มรู้สึกเศร้าใจมาก เพราะเด็กสองคนนี้ยังคงมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ได้ แม้ว่าจะถูกกระทำอย่างรุนแรงก็ตามเขาลูบหัวต้าเป่าด้วยความอ่อนโยนพ่อไม่หิว ลูกกินเถอะต้าเป่าถอนหายใจด้วยความโล่งอก และรีบจัดการกับหมั่นโถที่เหลือเข้าปากอย่างรวดเร็ว เขาคิดว่าหลังจากได้กินอาหารดีๆเช่นนี้ ไม่รู้ว่ามื้อต่อไปเขาจะยังได้กินอยู่ไหม ท่าทางของพ่อกับแม่ทำให้เขานึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก มีแม่เฒ่าในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนตอนที่พ่อแม่จะเอาลูกๆไปขาย พวกเขามักจะป้อนอาหารให้อิ่มก่อนเสมอ หัวใจของต้าเป่ารู้สึกเจ็บปวด เขาก้มหน้าจิบน้ำในถ้วย โดยไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองพ่อกับแม่ เมื่อเห็นว่าเด็กทั้งสองกินหมั่นโถเสร็จแล้ว ไปถังก็ขยิบตาส่งสัญญาณบอกว่าถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องคุยกันแล้ว ลู่หยางพยักหน้าบอกให้ต้าเป่าและเสี่ยวเป่านั่งรออยู่ตรงนี้ ส่วนเขาก็กลับไปที่ห้องพร้อมกับไปถัง ในห้องยังคงระเกะระกะไปด้วยสิ่งของที่ทั้งสองคนทำพัง แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะพวกเขากำลังให้ความสนใจกับหัวข้อที่กำลังจะสนทนามากกว่าไปถังยื่นมือไปหาลู่หยางอย่างเป็นทางการยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อไปถังมาจากยุคอวกาศ แต่เพราะยานเกราะระเบิดก็เลยทะลุมิติเข้ามาอยู่ที่นี่ ยุคอวกาศลู่หยางตะลึงยุคอวกาศที่มีแต่ในภาพยนตร์ไซไฟนะเหรอ ไปถังเลิกคิ้วคุณมาจาก ลู่หยางเคยปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายหลายครั้ง ดังนั้นเขาจึงสงบสติอารมณ์อย่างรวดเร็ว สวัสดี ผมชื่อลู่หยาง มาจากศตวรรษที่ 21 เป็นทหารหน่วยรบพิเศษ ดวงตาของไปถังเป็นประกาย วิญญาณของอีกฝ่ายดูไม่เลวเลยทีเดียว เป็นถึงทหารจากหน่วยรบพิเศษ รอยยิ้มของไปถังสดใส ก่อนจะดึงมือของตนออกจากฝ่ามือของชายหนุ่มดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกับคนในยุคนี้ แต่ในความคิดของฉันคุณก็ถือว่าเป็นคนในยุคโบราณเช่นกัน เมื่อลู่หยางได้ยินเช่นนี้ เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่ทะเลาะกัน ไปถังบอกว่าเธอเป็นบรรพบุรุษของเขา ชายหนุ่มรู้สึกว่าตนเองได้เปรียบจึงเลิกคิ้วขึ้นอย่างยียวนดูเหมือนว่าผมจะเป็นบรรพบุรุษของคุณนะครับ ไปถังยิ้มหวานตอบเช่นกันถ้าอย่างนั้น ฉันควรจะเผากระดาษเงินกระดาษทองให้คุณดีไหมคะลู่หยางตกตะลึงถึงกับพูดไม่ออก